อืมอันนี้กลุ่มใหญ่เลยทุกคน ขาอ้วนด้วยอ่ะ อุ้ยขาทั้งอ้วนทั้งยาว นี่ทุกคนดู โอ้ยตายละอันนี้ ดูนี่ก่อน โอ้ยคืออ้วนแล้วก็ยาวมากเลย งามนะงาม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 อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงๆอีกทีหนึ่งงามงามเนาะ ดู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  ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บเห็ดกันอีกนะคะ ก็ไปเก็บเห็ดมันปูเหมือนเดิมค่ะวันนี้ แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าวันนี้เราจะได้เยอะหรือเปล่าเนาะว่าจะเจอเห็ดเยอะไหมเนาะขวัญจะเดินลึกเข้าไปข้างในอีกนะคะ เพราะว่ามาทีไรก็มาจอดอีตรงปากทางเข้าทุกทีเลย วันนี้จะเดินลึกเข้าไปอีกค่ะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้แดดดีมากๆ อากาศสดชื่นตั้งแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ ถนนโล่งนะคะวันนี้เพราะว่าบ๊อบ เอาที่ตัดหญ้ามาตัดทางเข้าให้เนาะ เราก็เลยเดินสบายเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวตัดนี่ออกก่อนนะ มันบังนะทุกคน มันบัง นี่แหวกเข้าไปจ้ะ แหวกเข้าไปเป็นทางยาวเลยค่ะนี่ เป็นทางยาวเลย นี่ โอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ยทุกคนเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆตั้งสติ เพราะว่ามันเป็นทางยาวอย่างนี้เลยค่ะ นี่ นี่ แล้วก็ยาวมาทางนี้แล้วดูนี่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  โอ้ยเอาขอนไม้ออกไป โอ้ยตายแล้ว โอ้ย โอ้ยดูนี่ก่อนโอ้ยตายละ ขอกรี๊ดอยู่คนเดียวแล้วกันนะ ทุกคนดูนี่ดูนี่ โอ้ยขายาวมากดู ดูนี่นี่นี่มันยาวมาอย่างนี้เลยนะ ยาวมาอย่างนี้เลยจ้า แล้วก็ยาวมาทางนี้ โอ้ยตายแล้วตาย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  รีบเก็บเลยทุกคนรีบเก็บ งามงามงาม งาม อ่ะย้ายมานี่ ย้ายมานี่ ต้องเอามีดแงะไม่งั้นเดี๋ยวขาหลุด ขึ้นเป็นกลุ่มเลยอันนี้ เนี่ยแล้วก็นี่ เอาให้หมดนะคะ อืมแล้วเราก็มาต่อตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ อันนี้กลุ่มใหญ่เลย กลุ่มใหญ่เลยเนี่ย หักไม้นี่ออกไป กลุ่มนี้งามมาก โอ้ยอันนี้ เป็นดีงามแต่ว่า ขึ้นติดกันเป็นพืชเลย ค่อยๆค่อยๆ โอ้ยแค่มาสองจุดนี่ก็ คงเต็มที่แล้วล่ะทุกคนเดี๋ยวขวัญจะออกละ เพราะเดี๋ยวต้องรีบไปธุระ นัดเพื่อนไว้นะเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดดินกันนะทุกคน เนี่ย โอ้ย เนี่ยเห็นไหมขวัญพยายามใจเย็นแบบไม่มากวนเขาตอนเขาเล็กๆอะเนาะ ปล่อยให้เขาโตเต็มที่นะ อันนี้นะขวัญว่า ถ้าโตกว่านี้ก็คงแก่แล้วล่ะ อ่ะเหลืออีกสองดอกทางนู้น เดี๋ยวเอาอันนี้ให้หมด นี่ได้ละ เสร็จแล้วเราก็คลุมเขาไว้เหมือนเดิม ให้เขาขึ้นมาใหม่แล้วก็ขวัญเห็นอยู่ตรงตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยถัดมาทางนี้ นี่ นี่อีกกลุ่มหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็ แงะขึ้นมาง่ายๆเลยแล้วกัน หลุดนะมันหลุดนะ เพราะถ้ามันขึ้นเป็นกลุ่มนี้ขวัญดึงแล้วมันก็จะหลุดเนาะ อ่ะ ดูอันนี้สิ อ่าอันนี้ได้ แล้วก็มีอีก ข้างใน ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ได้โอ้อันนี้ดอกใหญ่อยู่ ตรงนี้ได้ ทุกคนตรงจุดนี้นี่คือ ขามันอ้วนแล้วก็ยาวมากเลยนะ นี่ขวัญจะพยายามดึงมันออกมา นี่ นี่ ดูนี่ซะก่อนทุกคนเอ้ย โอ้ยงามขนาดเลยงามขนาดงามงามเจ้า ทุกคนอันนี้ ขาอ้วนๆเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ เอาดินเอาอะไรมันออกก่อนเนาะ เนี่ยดูสิ โอ้ย ทั้งขาวทั้งอ้วน อ้าวนี่คนก็ตัดออก นะดูอันนี้สิทุกคนเนี่ย งามงามเนาะ นะดูเนี่ย โอ้ยตายละ สวยมาก ตัดให้หมดทำความสะอาดให้หมด นี่เมนูลอยมาแล้วค่ะ ทั้งต้มยำทั้งผัดน้ำมันหอยลวกใส่ มาม่า อร่อยทุกอย่างทุกคน มีอีกไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหมทุกคนมาแค่สองจุดนะ เนี่ยได้เป็นครึ่งตะกร้าแล้วอะ อันนี้เอาอีกหน่อยนึง เดี๋ยวขวัญจะหาต่ออีกนิดนึงเนาะ อ้าวทางนี้จ้ะทางนี้ทางนี้ ไม่เอาก็ไม่ได้แล้วล่ะทุกคน จะเดินหันหลังให้มันก็ไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่ามันโตเต็มที่ ขาหลุด เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยอันนี้ก็ขายาวมาก ขายาวอะ แล้วก็ ถอยมาทางตรงนี้ นี่ อันนี้ก็คิดว่าจะเอาอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันก็โตแล้วเห็นไหมล่ะ เนี่ย อืมเดี๋ยว หลุด อันนี้ไม่เอาก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขาโตแล้ว เนี่ยเห็นไหมทุกคน แหวกไปสิ เนี่ยได้หมดเลยตรงนี้ เนี่ย โอ้ย งาม อ่ะอันนี้อันนี้กำลังโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวขวัญจะเอามีด ผ่าครึ่งแล้วก็แงะ เอาแต่ตัวนี้ อันนี้ขาแน่นเลยนะเนี่ย แล้วก็อันนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหม มันขึ้นมาเป็นคู่เนี่ย ขวัญจะผ่า ทิ้งอีตัวนั้นไว้ ตัวนี้นะ ขวัญจะทิ้งตัวนี้ไว้ แล้วก็เนี่ยดึงเอาตัวนี้มันขึ้นมา แล้วก็อันนี้ อันนี้นี่ขึ้นมาทั้งติดกันมาเป็นผืดเลย อันนี้ทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วก็ จะเจาะเอาตัวนี้มาเนี่ยต้องดัน อ้าว มันขึ้นมาหมดทั้งกลุ่มทุกคน อ่ะ เอาหมดแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน อ้าย ตายละ อันนี้เอาทิ้งไว้นี่แล้วกันนะ เห็นไหม เนี่ยมันงอกขึ้นมาแต่มันยังไม่ทันนะนี่ แต่มันขึ้นมาเป็นกลุ่มน่ะ เสียดายเนาะ ขวัญแงะขึ้นมาหมดอ่ะ แยก แยกอันนี้ไว้ตรงนี้ เนี่ย ดูงามจริงๆเลยรอบเนี่ย งามงาม ไม่มีละ อันนี้ปิดไว้ ปิดไว้ อ้าว เห็นไหม มา ย้ายมาทางขวาเลยจ้ะ มือ มาลูบใส่พอดีเลย นี่ มาตรงนี้เลยค่ะ หมุนกล้องมา ดูขึ้นเป็นครอบครัวเลยจ้ะ นี่เห็นไหม เอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวขวัญจะเอามีด แงะเอาตรงด้านหลังมัน แล้วก็อีให้อีตัวเล็กนี่มันอยู่ตรงนี้ ให้มันโตอีกนิดนึงเนาะ อันนี้อ่ะ เอาเอาแล้วกัน เขาก็อ้วนอยู่อ้วนตะลุกปุ๊บตัวนี้ อันนี้ให้เขาโตนะคะ ปิดไว้จ้ะ ปิดไว้ ปิดไว้ นี่ อันนี้ได้ละ อ่ะ เหลือนี่อีกดอกนึง ขายาวเชียว อ้าว เสร็จแล้วก็ปิดนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับจุดนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะแวะมาใหม่เนาะ อืม อันนี้ก็ได้อยู่ นี่ได้อยู่ อันนี้มันเล็กอยู่ ให้มันโตขึ้นนะคะ นี่เขากำลังจะโผล่ขึ้นมาตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ปล่อยเข้าไป ปล่อยให้เขาโตก่อน ได้มาหนึ่งดอก ก่อนกลับขอเช็คดูบริเวณตรงนี้อีกนิดนึง ดูหาอันที่มันโผล่หัวมานะ คิดว่า น่าจะไม่มีละที่โผล่หัวมาเนาะทุกคนเนาะ ไม่มีแล้วค่ะ นอกนั้นก็เขาก็จะยังมุดอยู่ใต้ดินเนาะ งั้นเดี๋ยววันนี้ขวัญก็จะเก็บแค่นี้ก่อนนะ ขวัญก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและก็สนุกไปกับคลิปของวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะคะขวัญก็จะพยายามปรับปรุงและแก้ไข แล้วก็พยายามทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ